สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมที่รักท่านครับ วันนี้ผมอยู่ที่ Megaflow นะ ก็เดี๋ยวจะเอารถมาทำท่อไอเสียนิดนึง คือ จริงๆแล้วเนี่ยอยากจะบอกคุณผู้ชมว่าท่อไอเสียรถยนต์เนี่ย ก็ถึงเวลาถึงระยะก็ต้องดูแลนะไม่ใช่รอจนแบบ ผุพังแล้วค่อยมาทำจริงๆแล้วเราก็ต้องมาดูก่อนว่าเอ้ย มันมีอะไรไหมหมั่นเข้ามาตรวจสอบบ้างก็ได้นะแล้วก็ อยากจะแก้ไขทำอะไรให้มันใช้งานได้ดีเหมือนเดิม เดี๋ยวเรามาดูครับว่าวันนี้เราจะทำอะไรกับเจ้าคันนี้ได้บ้างนะครับ จริงๆเนี่ยท่อไอเสียมันต้อง มีอายุการใช้งานขนาดไหน และเราต้องดูแลขนาดไหน
จริงๆก็ถ้าบอกดูแลไหม ก็ไม่ต้องดูแล
ไม่ต้อง
<laughs> ต้องให้ช่างท่อดูแลอย่างเดียวถ้า
คนที่ใช้รถเนี่ยจะต้องแบบว่าเฮ้ย
ใช่
มันต้องเข้ามาดูไม่ใช่รอให้ผุไม่รอให้พัง
ต้อง
หรือไง
ส่วนใหญ่ที่เกิดปัญหาก็คือ เสียงเปลี่ยน ท่อแตกท่อรั่วใช่
ท่อแตกท่อรั่ว
อาการแบบมีกลิ่น มีกลิ่นแบบไอเสียเข้ารถอย่างเงี้ย ก็เข้ามาเช็ค
อ่าฮะ
เขา
ก็คือถ้ารถเริ่มมีอาการถือว่าท่อไอเสียนี่คือต้องรอให้มีอาการงี้
ใช่ ใช่ใช่ ใช่ ใช่มีต้องรอให้มีอาการค่อยเข้ามาเช็ค
มีถ้าท่อหม้อพักมันรั่วกลิ่นมันก็จะออก
กลิ่นออก
กลิ่นเข้ามาในรถ หรือก็ต้องมาเปลี่ยนละ
เสียงท่อเปลี่ยนไป
กำลังอัดรถลงขับแล้วมันแผ่วๆไป
อาจจะ ลดลงใช่ใช่ใช่อย่างนั้นเราต้องเข้ามา
ต้องมาเช็คแล้วนะ
คือถ้าท่อรั่วเนี่ย ท่อมันยิ่งรถเก่าๆมากๆเนี่ยมันจะ สนิมจะมีสนิม
แล้วท่อไอเสียพวกรถจอดทำไมมันเป็นสนิมจอดรถจอดหม้อพักอยู่นี่ไม่ใช้สนิมขึ้น
จอดก็ เวลาความชื้นมันไม่ได้แช่อย่างเงี้ย จอดความชื้นมีความชื้นมันมีความร้อนมันมีอะไรให้มัน
คือ รถผมไม่ค่อยได้ใช้เลยเพิ่งทำท่อมาใหม่ๆจอดไว้นานๆหลายๆปีผุหมด
ใช่ใช่ใช่ ใช่ ผุ เพราะว่าเวลาเจอน้ำเจออะไรอย่างเงี้ย มันไม่มีความร้อนไปไล่ความชื้นอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะ
ว่าไงหม้อพักมันผุไป
ใช่ก็ผุไวกว่ารถใช้งานทั่ว
อ่า
ใช้งานทุกวัน
ฮะ ตอนนี้ก็ อย่างที่บอกนะครับว่าเรามาตรวจสภาพอย่างท่อไอเสียอย่างเงี้ย
ครับ
ตอนนี้คือ อย่างเงี้ยปึ๊บไปไงอย่างนี้ไงอย่างเงี้ยมีแผลอย่างเงี้ย
อันนี้ สภาพก็เริ่มผุแล้วอันนี้เป็นท่อเดิมติดรถเลย
เริ่มผุแล้ว ท่อเดิมติดรถเลยเหรอ
ติดรถ
อันนี้แสนนิดๆนะแสนโลแล้วเนี่ย
ชุดเนี้ย แสนโลนี่มาจากของเดิมติดรถเลย
อ่านี่คือท่อเดิมๆเลย
ใช่ อันนี้มันจะถ้าเป็นของเบนซ์เนี่ยมันจะมีคล้ายๆกับสองชั้น
อันนี้คือข้างนอกเนี่ยเหรอ
ใช่ด้านนอกเริ่มไปแล้ว
ต้องดิวเมื่อไหร่เนี่ยอย่างเงี้ย
อย่างนี้ก็ต้อง ได้น่าจะได้เวลาเปลี่ยนแล้ว
อ่าฮะอย่างนี้นะอันนี้คือยังไม่มีกลิ่นไม่มีรั่วยังขับดีอยู่นะ
ใช่ ยัง แต่ว่ามัน มันใกล้แล้ว
อ่าฮะ อย่างนี้ปุ๊บอันนี้คือ
ส่วนท่อข้างหน้ายังใช้ได้ยังใช้ได้อยู่
ไม่มีอะไร มีหม้อพักกลางที่ผุ
ตรงเนี้ย หม้อพักกลางส่วนแคทก็ยังใช้ได้อยู่
อ่าฮะ
ยังไม่แตก
นะอันนี้ก็คือยังใช้งานได้ต่อแต่ว่าใกล้เวลาที่คุณต้องเข้ามาดูแลมาละ
ยังใช้งานได้ ใช่แล้ว
ต้องซ่อมต้องทำแล้วนะครับ
ถ้าแคทรุ่นเก่าๆ ที่มีอาการนะส่วนใหญ่ที่เจอแตกแคทแตก
แคทแตกเลยอ่ะ
เสียงก็จะดัง กัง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 
บู อ๋อมีเขย่าอ๋อเวลาวิ่งแล้วมีเสียงมีไส้รู้สึกว่ามี
ใช่ ใช่ มีเสียงกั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 งอยู่ในท่อไอเสีย
ตัวอะไรอยู่ใต้ท้องรถ ก็คือไส้ข้างในขาด
ใช่
นะ
ที่เจอปัญหาก็คือตัวแคทที่แคทแตก แล้วก็หม้อพักส่วนใหญ่ก็จะเจอก็ท่อผุแล้วก็ไส้ขาดที่เจอปัญหาถ้าเป็นรถเดิมนะ
อ่าฮะ ท่อผูไส้ขาดแล้วปลายอ่ะส่วนใหญ่ปลายก็ไม่เป็นไรไหม
ปลาย ส่วนใหญ่ก็ที่เจอก็ท่อผุ
ส่วนใหญ่อันนี้ก็ยังไม่ผุไม่เป็นไร
ใช่อันนี้ก็ยังใช้ได้
ได้อยู่นะ
ยังไม่ผุ
ก็คือตอนนี้ก็คือคันนี้ก็จะมีแค่พักกลาง
มีพักกลางที่ ใกล้เวลาละ
นะครับก็มีพักกลางหนึ่งใบเท่านั้นเองนะ แล้วพอเปลี่ยนปุ๊บมันก็จะนุ่มขึ้น
ก็ เงียบ
เงียบขึ้นนะครับ
เงียบเงียบเหมือนคล้ายๆเดิมนะครับคือถ้าอยากให้ character รถแบบเงียบเหมือนเดิมก็ต้องควรที่จะใส่หม้อพัก
ไปแบบเดิม
ใบประมาณนี้ใช่
นะอ่ะนี่นะใครที่แบบว่าใช้รถอย่างเดียวเลย
ครับ
ดูแลน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์ดูแลช่วงล่างอย่าลืมดูแลท่อไอเสียด้วยนะครับ
ครับ ใช่ครับ
แล้วก็ ใครที่สนใจนะ
ครับ
ท่อไอเสียทำที่ไหนก็ได้ ถูกไหม
ครับผม
แต่ถ้าต้องการคุณภาพผมแนะนำ Megaflow ครับ
เมกาโฟครับผม
สินค้าดีมีคุณภาพติดต่อได้ที่ไหน
ที่เมกาโฟครับโทร 0888799790 ติดต่อได้ตลอดเวลาครับ
นี
ครับผ่ม
ขอบคุณครับ
ครับ